บันนี้วันที่30มกราคม2568เป็นวันที่28ที่ข้าพเจ้าอ,อนชดาจันทรสถารพรขอถาวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตนและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของขพระเจ้าจงตั้งมั่นมีสติรึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขละพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถินบทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเรสุอัตราขชนตุเทวตาสัทธามามนีราชสาสนันตุสักขามคขถังสกเคก,กาเมจุรูเปคิริสิขารตเตจันตลิเขวิมาเนทีเปรัตเถจะคามีตรุวณนาคหานเนเคหะวัตุมิเขตเตภุมมาจยันตุเทวาชาลทาราวิสเม ยัคคันทัพนาคาิทันตาสันติกยังมุนิวาราวัจนางสาธบูเมสุนันตุธรรมาสาวนากาโลอายามพทันตาธรรมาสาวนากาโลอายามพทันตาธรรมสาวนากาโลอายามพทันตาสองบทบูชาพระอรตนะไตรอิมินาสกาเรณะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรณะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรณะสังฆังอภิปูชยามะ 3. บทกาพระลัตนาไตรอาระหังสัมมาสัมพุทโทพภะควาพุทธังภะควันตังอภิวาเทมิสวะาคาโตภะคะวาตาธโมธม,ม,มังนัมสามิสุปฏิปนันโนภะคะวโตวสาวกสังโคสังฆนามามิ 4บทส่วนนมังกาสิทธิคถานโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพ <ills> ุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ5บทส่วนไตรสรณคมนปารถะพุทธังสรณะนัคฉามิธัมมังสรณะนัคฉามิสังฆังสรณะนัคฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณะนัคฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณะนัคฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณะนัคฉามิ ตัติยมปิพุทธังสระนังขะฉามิตัติยมปิธทามังสระนังขะฉามิตัติยมปิสังคังสระนังขะฉามีหกบทสวดสด็จเกริยาคถานัติเมสระนังอัญังพุทโธเมสระนังวรังเอเตนะสัจจวชีนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตทิเมสระนังอัญังธัมโมเมสระนังวรังเอเตนะสัจจวชีนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตทิเมสระนังอัญังสังโฆเมสระนังวรัง เอเตนะสัจวชีนะสุทิเมโหตุปสัพพธาเจ็ดพุทธานุสติอิติปิโสภควาอารหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตโตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาทิวมนุสานังพุทโภภควาติ แปดธรรมานสติสวกขาโตภะควตาธโมสถิติโกอากาลิโกเอหิปสิโกโอปนาิโกปัจจตังเวทิตพโพวินยูหิเตเก้าสังฆานุสติสุปฏิปันโนภะคะวโตาสาวกสังโฆโคชุปฏิปันโนภะคะวโตาสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวโตาสาวกสังโฆสามิจปิปฏิปันโนภะคะวโตาสาวกสังโฆยะทิทางจตตาริปุริสยุคานิ อัทธาปุริสปุคลาเอสาภะคาวะโตสาวกสังคโคอาหุเนยโยปาหุเนยโยทาคิเนยโยอันชลรีการณีโยอนุตตรังบุญญาเขตตังโลกัสสาติสิบระตนสูตรยานิทาภูตานิสมาคตานิภูมมานิวายานิวะอันตลิเขสเพวะภูตาสุมาณพวันตุ อโทปิสักกจากสนันตุภาสตังตัสมาหิภูตานิสสามฐธาสเพเมตตังกโรธามมสิยาปชายะทิวาจรรตโตจะหารันติเยพลิงตัสมาหิเนรกะถาอัปรมตายังกินจิวิตตังหิทวาหูรังวาสักเคสุวายังรัตนังปนิตัง นะโนสมังอธิกิะทาคเตนะอิธัมปิพุทธเทระตนังปนีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุขขยังวิราคังอมตะตังปณิตังยะทัชคาสักยามุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมเมนะสมาธิกินจิอิธัมปิธรรมเมระตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุยมพุทธเศถโหบริวันนายิสุจริงสมาธิมานันตะริกัญยามาหุสมาธินาเตนะสมุนะวิชติ อิธรรมปิธรรมเมรุตังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิหโหตุเยปุคลาอัฏฐสตังปัสสาจัตตาริเอตานนยุคาเนโอติเตทะคินเยยาสุขัสสะสาวกาเอเตสุขทินนานิมหาภลานิธรรมปีิสังเคตัณังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิหโหตุเยสุปยุตามนัสสาเะเพนะนิกามิโนโคตมะสาสนามหิตเตปฏิปตาอมตังวิไคหะ ลทัทธามุธาในพุทติงพุชมานาไม่ทำปีกสังเคตนางปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัธิโหตุยะถิินทะคีโลปัทเทวินสโตสิยาจะตุพิวาเตพีอสัมปกรรมปิโยตะถูปมังสพบุริสังะทามิโยอริยสัจจานิเอเวจัปัสติไม่ทำปีกสังเคตนางปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสธิโหตุยเตยอริยสัจจานิมิภาวะยันติ คัมพีระปัญเยนะสุเทสตานิกิจจปิเตหนติภูสปมาตาณเตภวังอาาัฏฐมมาทิยันติอิทรมปิสังเคตนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวทิโหตุสหาวัวสะทัสนะสัมปทายะตยสุธรรมาชหิตาพวันติสักกายะทิฏฐิวิจิกิจิตันจะ สีลพตังวาปิยะทิเกจิจตุหะปาเยหิตจวิปปมุตโตฉาจาพิธานานิอัถโภกาตุงอธทัมปิสังเคร,ประปนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัทิหกตุกิจจาปิโสกรรม,มังกรติปาปะกังกายเยนะวาจายุทาเจตาสาวาอัถโภโสตสัตปดิดชะทายะอภพ,พตา ทิฏฐปะทะาทัสวุตตาอิธัมปิสังเคตระตนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิหุตุวนาปะคุมเพยทถาพุติตะเคคิมหานมาเสปะทะมัสมิ่นคิมเหกถูกประมังธรรมวรางอธิสัินิพพานาคามิงปะมังพิตายอิธามปิพุทเทตตนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสิหุตุ วะโรวรัญยุวรโทรวรหโรอนุตตโรธรรมวารางเทสยิกธรรมปิพุทเทตนงปณิปังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหโตขี่นางปุรานางนวังนัทิีส่สามภวางังวิราตาัตตจิตตายติเกภวัมิงเตเคนณพีชาอาวิรุณหิฉันทานิพันติทีรายะทะยังปฏิโปมิธรรมปิสังเคตนงปนิปังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิหตุญาณิทะภูตานิสมาคตานิ ภูมานิวายานิวะอันตลิเคตถาคตังเทวมนุสส์ปุชิตังพุทธังนามัสสามะสวัสทิหกตุยานีถาภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตลิเคตถาคตังเทวมนุสส์ปุชิตังธรรมังนามัสสามะสวัสทิหกตุยานีถาภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตลิเค พถากตังเทวมนุษย์ปูชิตังสังคังนมัสามะสวัสดิโหตุสิบเอ็ดอาตา,าติตยาปิต สภาะโรคาวินิมุตโตสภาะสันตาปวชิตโตสภาะเวระมะติกันโตนิพุตโตจตัววังภาวะสพีติโย,ยวัชันตโตสภาะโรโควินัสตุมาเตพวัตวันตรายโยสุขิทีคายุโกภาวะอภิวาธนาสีลิสานิจังวุฒาปจาย,ยโนสัตตาโรธมาวัฒนติอายุวันโนสุขังหลัหลัง12อาทิตตปริญญายาสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาขย่ายังวิหารติขยาศีเสสัตทิงพิคขุสหัสเสนะตัดตะโคภควาพิคขุอามันเตสิสัพังพิขเวอธิตังกินจักพิขเวสัพพังอธิตังจากขุงพิขเวอธิตังรูปะอธิตาจากขุวิญญาณังอธิตังจากขุสัมภโสอธิตโตยามปิทางจากขุสัมภสสะปัจจยาอุปชติเวทิตังสุขังว่าทุกขังว่าอะทุกขามาสุขังว่า ัมปีอธิตตังเกนะอธิตตังอธิตตังราคาคินาโทสักคินาโมหคินาอธิตตังชาติยาชารามระเนนาโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนาเสหิปยาเสหิอธิตมปีวัฏามิ โสตังอธิตังสัทธาอธิตาโสตวิญญาณังอธิตังโสตสัมภโสอธิโตยามปิทังโสตสัมภสสะปัจจยาอุปัชติเวทายิตังสุขังว่าทุกขังว่าอทุขะมะสุขังว่าตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะคินาโทสกคินามหะคินาอธิตังชาติยาชรามระเนนะโสเกหิปิเทเวหิทุกเขหิโทมนสเสหิอุปย sure. าเสหิหอธิตันติวทามิ คานังอธทิตตังคันธาอธทิตตาคานะวิญญาณังอธทิตตังคานะสัพโสอทิตโตมีอัมปิทางคานะสัมพสะปัจจยาอุปชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขามะสุขังวาตามปีอธทิตตังเกณะอธทิตตังอธทิตตังราหะคินาโทสะคินาโมหะคินาอธทิตตังชาติยาชรามระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนเสหิ อุปยาเสหิอธิตตันติปทามิชิวหาอหิตตาระสาอหิตตาชิวหาวิญญาณังอธิตตังชิวหาสัมภโสอธิตโตยมปิทางชิวหาสัมภสาปัจิยา อุปัชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอัตุขะมาสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะคินาโทสกคินามูหคินาอธิตังชาติยาชารามะรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนาเสหิอุปยาเสหิอธิปันติวทามิ กายโยอธทิตโตโพธิภาอาทิตตากายะวิญญาณังอธทิตตังกายะสัมพโอทิตโตยามปิดทางกายะสัมพัสปัจจยาอุปปัชติเวทิตังสุขังวาทุกขังวาอทุขะมาสุขังวาตัมปีอธิตตังเกณะอทิตตังอาทิตตังราคะคินาโทสักคินามูหคินาอทิตตังชาติยาชรามรณะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนสเสหิอุปยาเสหิอาทิตติวัทามิ มะโนอธิโตธรรมะอธิตามะโนวิญญาณังอธิตังมะโนสัพโสอธิตโตยามปิทางมะโนสัมพสะปัจจยาอุปชติเวทิตังสุขังวาทุกขังวาอทุขามาส no ุขังวาตัมปิอธิตังเกณะอธิตังอธิตังราคคินาโทสกินาโมหคินาอธิตังชาติยาชรามระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนาเสหิอุปยาเสหิอธิตันติวทามิ เอว่างภสษาพิคเวสุตวาอริยสาวโกจักขุสมิงปีนิพินทติรูปเปสุปีนิพินทติจักขุวิญญาณในปีนิพินทติจักขุสัมผสัสเสปีนิพินทติยามปิทางจักขุสัมภัสสะปัจจยาอุปชิติเวทายิตังสุขงวาทุขงวาอทุขมาสสุขงวาตัสมิงปีนิพินทติ โสตสมิงปีนิพินทัตติทเทสุปีนิพินทัตติโสตวิญญาณนปีนิพินทัตติโสตสัมภะเสปีนิพินทัตติยามปิทางโสตสัมภัสสปัจจยาอุปชติเวทายตังสุขังว่าทุกขังว่าอทุกขามาสุขังว่าตัสมิงปีนิพินทัตติคณะสัมิงปีนิพินทัตติคันเทสุปีนิพินทัตติคณะวิญญาณนปีนิพินทัตติคณะสัมภเสปีนิพินทัตติ ยามปีทางคณนสัมภัสสะปัจจยาอุปสติเวทายตังสุขังว่าทุกขังว่าอทุคามาสุขังว่าตัสมิงปีนิพินทติชิวหายปีนิพินทัติระเสสุปีนิพินทัติชิวหาวิญญาณนปีนิพินทติชิวหาสัมภัสเสปีนิพินทติยามปีทางชิวหาสัมภัสสะปัจจยาอุปัชติเวทายตังสุขังว่าทุกขังว่าอทุคามาสุขังว่าตัสมิงปีนิพินทติกายะสมิงปีนิพินทัติ โคทัพเพสุปีนิพินทติกายะวิญญาณนปีนิพินทติกายะสัมภะเสปีนิพินทติยามปิทางกายะสัมภัสัปัจจยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุกขังว่าทุกขะมะสุขังวาตัสเมิงปีนิพินทติมานะสัมิงปีนิพินทติทัมเมสุปีนิพินทติมโนวิญญาณนปีนิพินทติมโนสัมภะเสปีนิพินทติยามปิทางมโนสัมภัสัปัจจยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขะมะสุขังวา ตาสมิงปีในพินทตินิพินทางวิราชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสมิงวิมุตมตมเติยานังโหติขีนาชาติบุสิตังพมมจริยังกะตังกาลนียังนาปรางอิทัตตาญาติปชานาติติอิทมัมโวจะพะวาอัตตมนาเตพิขูภะขวัโตภาสิตังอพินันทุงอิมัสมินจัปณะเวยากรณัสมิงผ่านยมาเนตัสสะภิขูสหัสสะอน,นุปาทายะ อาสาเวหิจิตตานิวิมุจจริสุติสิบสามอนัตตลัคนาสุตังเอวเมสุตังเอกังสมัยยังพควาภรณาสียังวิหาราติอิสิปตเเนมิขาทายเยตัตระโขภควา,า,วาบัญจาวัคิเยพิคขอามันมาเตสิ รูปังพิกเวอัตตารูปังสนยทางพิกเวอัตตาอภวิสสะไนยทางรูปังอาภาทายะสังวัตเตยะปเพทจารูเปเอวังเมรูปังหตุเอวังเมรูปังมาอโหสิติยาสมาจักขุพิกเวรูปังอนัตตาตตสมารูปังอาภาทายะสังวัตตินกจะลัพติรูเปเอวังเมรูปังหตุเอวังเมรูปังมาอโหสิติ เวทนาอนัตตาเวทนาจหิทางพิกเวอัตตาอภิวิสสะนิทังเวทนาอาพาธายะสังวัตเตยะรภีทจักเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามะอาโหสีติยัสมาจัโขพิกเวเวทนาอนัตตาตัสมาเวทนาอาพาทายะสังวัตติณจัลักติเวทนายะ เอว่างเมยเวทนาโหตุเอว่างเมยเวทนามาอาโหสิติสัญญาอนัตตาสัญญาจหิ days, ิทางพิขเวอัตตาอภวิสสะอิทังสัญญาอาพาทายะสังวัตเตยะรับเพถจักสัญญายะเอว่างเมสัญญาโหตุเอว่างเมสัญญามาอาโหสิติยัสมาจโคพิขเวสัญญาอนัตตาตัสมาสัญญาอาพาทายะสังวัตตินาจัรปฏิสัญญายะ เอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอาโหสีติสังขาราอนัตตาสังขาราจิตทางพิขเวอตตาอภวิสังสุขนิจทางสังขาราอาภาทายสังวัตเตยุงลพเทจจสังขารเรสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาเหสุนติยัสมาจะโคพิขเวสังขาราอนัตตาตัสมาสังขาราอาภาทายสังวัตตันติณจะรัตติสังขารเรสุ เอว่งเมสังขาราโหตุเอว่างเมสังขารามา,าเฮสุติวิญญาณังอนัตตาวิญญาณังไยทางพิกเวอัตาอภาาวิสัตไยทังวิญญาณาังอภาทา,ายะสังวตัตเตยะลัพิทักษวิญญาณีเอว่างเมวิญญาณังโหตุเอว่างเมวิญญาณังมาอาโหสิติ ยัสมาจักโขภิเขวเววิญญาณังอนัตตาตสมาวิญญาณังอาภาทายสังวัตติณจะรักติวิญญาณเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอาโหสีติตังกิงมัญญถาภิเขวเวรูปังนิจังวาอนนจังวาติอนนจังพันเตยปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยปานานิจังทุกขังวิปริณางมาทำมังกัลลังโนตังสมนุปสิตรง เอตังมมาเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญาธาพิกเวเวทนานิจาวอาอเิจาวาติอนิจาพ ate, ันเตยามปานานิจังทุกขังวาตางังสุดข,ขังวาทุกขง ate, ังพันเตยามปานานิจังทุกขังวิปริณามทาทำมังกัลลังตังสมนุปัสสิตุงเอตังมมาเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตังกิ่งมัญญะถาพิฆเวสัญญาณิจาวาอเนจาวาติอเนจาพันเตยางปนานิจังทุกขังวาตังสุขขังวาติทุกขังพันเตยางปนานิจังทุกขังบิดปริกนามาทำมังกัลลังตังสมัญปสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตตังพันเต ตังกิงมัญญาถาพิขเวสังขาราอนิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจพันเตยังปนานิจจังทุกขังวาตังสุขขังวาติทุกขังพันเตยังปนานิจจังทุกขังวิปริณามาธรรมังกัลลังนนตังสมโนปัสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมีเอโสเมอตตาติโนเหตตังพันเตตังกิงมัญญาถาพิขเววิญญาณังนิจังวาอนิจจงวาติอนิจจพันเตยังปนานิจจัง ทุกขังวาตังสุข,ขังวาติทุกขังพันเตยัมปานานิจังทุกขังมีปรินามาทำม,มังกัลลังโนตังสังมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิ เอโสมีอัตตาติโนเหตุตั้งพันเตตัสมาติหาพิคเวย์ยังกินจิรูปังอติตานัตาปัจจุปนนาอาชตวะหิทวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณิตังวายันทูเรสันติเกวาสัพังรูปังเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยัถาภูตังสมาปัญญายัตถะพังยากาจิเวทนาอติตานัตาปัจจุปนาอาชตวะหิทวา โอลาลิกาวาสุกุมาวาฮินาวาปานิตาวายาทูเรสันิเกวะสภาเวทนาเนตังมะมะเนโสหะมัสมิณนะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมาปัญญายะทัถพัง ยากาจิสัญญาอติตานนกตะปัจจุบนนาอัชตวาพิทาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาฮีนาวาปนิตาวายาทูเรสต,ติเกวาสาสภ,ภาสัญญาเนตังมะมะเนโสหะมัสมีณเมโสอัตติเอวะเมตังยะถาภูตังสัม,มปัญญายาถาพัง แยกแกจิตสังขาราอตีตานักตาปัจจุบันาอชตวาพระิทวาโอลาลิกวาสุขุมาวาฮีนาวาปณิตาวาเยทูเรสันิเกวาสเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหะมัสมีนามเนโสอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัภปัญญายะถาทัพพัง ยังกินจีวิญญาณาังอติตาคตะปัจจุบันนังอาชตวาเพทาวะโอลาลิกังวาสุขุมังวาฮีนังวาพันิตังวายันทุเรสันติเกวาสพังวิญญาณังเนตังมะมะเนสนหะมัสมิณะเมโสอัตติเอวะเมตังยะถาภูตังสามาปัญญายะถา พังเอวังภสัาพิกคเวสุตตวาอริยสาวโกรูปสัมิงปีนิพินทติเวทนาญาปินิพินทติสัญญายาปินิพินทติสังคารสุปินิพินทติวิญญาณสัมิงปีนิพินทตินิพินทางวิราชติวิราขาวิมุตติวิมุตตะมิงวิมุตตามิติญาณังโหติขีณาชาติวุสิตังพัมมะจริยังกะตังกรณียังนาปรังอิัตายติปชานาปีติอิทัมวจัพควาอัตตมนาปัญจวคียา ขู่พักวาโตภาสิตังอภินั่นทุงอิมัสมินจกปนาเวยากรณสมิงพัญยะมาเนปัญจวัคคียนานังพิกขูนังอนุปาทายะอาสะเวหิจิตตานิเวมวจิงสุติ